ร้อนครับร้อนแรงๆเหลืองสุดๆซ้อมสุดๆบอกไม่ถูก
โทรมเต็มสิบ
ครับ
ที่ทึบๆออกหมดเลยครับ ตัวนี้ออกทุกยอดเลยครับหน่อก็ยังออกนะครับ อยู่ข้างในเลย ปกติจะไม่ออกแล้วนะติด
ออกไหม
ก็ออกครับ ยอดเล็กๆก็ออก ออกมาเองก็ออกเลย
เนี่ยครับ
ปกติมันไม่ออก
มันไม่ออกเลย มันไม่เห็นเลย ไม่มีเลยครับ มันสั้นๆไปเลย แรกๆมันจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลย จากแดงอย่างนี้มันจะกลายเป็นเขียว มันจะเขียวแบบนี้ครับ ถ้าลำไยใครไม่ออกแรงๆหรือร้อนๆอะไรเนี่ยครับ อากาศมันร้อนเยอะๆนะครับ ใช้ตัวออนซอนฮิวพลัสช่วยได้เยอะ
มันออกคืบหมดเลยมันมาพร้อมกันหมดเลย
สองวันที่แล้วจะเห็นอยู่ในใบลักษณะแบบนี้
ใช่ครับ
แล้วสองวันต่อมาเป็นไงทีนี้
ยาวแบบนี้เลยครับ
เนี่ยมันก็จะยาวขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ
สองครั้งเห็นแล้วครับ ปกติมันจะแค่นี้ประมาณสิบเซนนะครับอันนี้มันขึ้นมายี่สิบประมาณยี่สิบเซนมันติดเยอะครับมันติดเยอะจากที่มันสั้นๆเล็กๆแล้วติดช่อสี่ห้าสิบลูกสบายผ่าน
ช่อจะสมบูรณ์ครับ มันจะยาวมันจะได้รูปมันได้ทรงมันครับยอดเดียวนะครับตัวนี้
ใส่ยอดเดียว
ครับ
ปกติเขาใส่กันกี่ยอด
สองถึงสามยอดครับ
มันถึงจะออกแบบนี้
ใช่ครับ ตรงนี้ก้านเดียวออกสามยอดเลยครับ <laughs> ตาดอกมันจะถี่มากเลย
ไปสองรอบสวยมากๆ ช่วงนี้กำลังบำรุงค่ะ
สองรอบ
ฉีดตอนเม็ดเข้าหัวขีดไฟ ผิวสวยผิวเขาเข้ม สีเขียวเข้ม
สีเขียวเข้ม
เมื่อก่อนไม่ค่อยจะเข้มเงี้ย
อ๋อถ้าเขียวเข้มนี่จะดีใช่ไหมครับ
ดีสิ
ไม่คิดว่ามันจะออกนะ
ขี้เหร่ออกหมดเลยเห็นไหม
เยอะมากถ้าปกตินะ โอ้เป็นแสน น่าเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไง ถ้าใครไม่เชื่อนะมาดูสวนมันสมบูรณ์มาก อืมช่อยาว อย่างนี้แหละ ลูกมันจะออกมาสวย ไม่ได้แต่งเลย
เห็นไหมลูกเก่ายังค้าง
ลูกเก่า
เออลูกเก่ายังค้างก็ยังออกอยู่นะเนี่ย
นอกฤดูปกติมันไม่ใช่อย่างนี้นะแค่นี้มันจะเกลี้ยงแล้ว อันนี้มันยังไม่เกลี้ยงเลยมันยังมีหนามมันจะมันจะโตอีกเยอะอยู่เนี่ย
ลำไยถ้ามันทรงนี้นะมันค่อนข้างจะใหญ่ คือว่ามันชุดใหญ่มันหนา
พอหรอ
ก้านอย่างมัน
ก้านมันกันหนา
ยาวมากเลยออนซอนเนี่ยโหสุดยอด
นี่ลูกสวยมากเลยค่ะ สวนเขาต้องการของของดีๆ สิ่งดีๆทำให้ใบไม่โทรมต้นลูกใหญ่ลูกเสมอออกมาแล้วสวยอะรุ่น
ตัวนี้ยอดเดียวนะครับ สังเกตได้ก้านยังไม่แห้งเลยก้านตัวนี้
นะครับ
ก้านตัวนี้ยังไม่แห้งเลยนะครับ ถ้าเราใส่สองยอดสามยอด
ครับ
ก้านตรงนี้จะแห้งไปแล้วครับงามันจะเป็นใบไปเลย
แล้วหลังจากใช้ออนซอนฮิวพลัสไป
ออกดีมากเป็นทั้งต้นดูได้
ครับ
จากที่เก็บลูกไปนะครับ
อ๋อนี่เก็บลูกไปตรงนี้
ใช่ครับแล้วออกมาออกมาลาดสารก็ออกเลยโอเคครับโอเคมากเลยผมใช้ทุกส่วนเลยครับตอนนี้ที่ไม่ได้ใช้มันจะออกแบ่งครึ่งกันครับมันจะออกไม่เต็มต้นเลยครึ่งข้างบนจะออกข้างล่างจะไม่ออกครับสลับปีแต่ตอนนี้มันออกพึบหมดมันมาพร้อมกันหมดเลยส่วนมากนี้เราลาดสารแล้วมันจะเห็นข้างบนก่อนนะครับแต่ฮิวพลัสจะเห็นข้างล่างขึ้นแปลกเหมือนกันครับทีนี้ยอดที่หักออกทุกยอดเลย
ทีแรกมันอั้นอยู่เงี้ยครับอั้นอยู่แค่นี้
แล้วพอถ้ามันอั้นเจ้าของสวนนี่จะเป็นยังไง
เอ่อก็จะเป็นหนี้เจ๊กสิครับ